ใช้น้ำร้อนนะคะ หรือว่าน้ำต้มสุก สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เราจะเพิ่มความหอมให้น้ำจิ้มด้วยน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นน้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะก็ได้ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่ต่ายใช้วันนี้นะคะ เป็นของตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ เป็นสูตรเจ ถ้าไม่มีสูตรเจก็ใช้เป็นเต้าเจี้ยวตาเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งก็ได้ แต่ใช้เต้าเจี้ยวตราเด็กสมบูรณ์ เจ็ดช้อนค่ะ ใช้ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขิงบดนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ พริกแดงจินดาซอยนะคะ ต่ายใช้ สาม เม็ด พริกขี้หนูหอมค่ะ ห้า เม็ด สีเขียวนะ ผักชีค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ